อ่ามาดูโจทย์ข้อนี้บ้างนะครับโจทย์ข้อนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยมาถึงเป็น เป็นคล้ายๆเป็นดาวเป็นดาวนะครับเป็นเป็นดาวเลย แล้วก็มีเส้นมาให้ โดยบอกว่าไอ้เส้นคอร์ดต่างๆเนี่ย เอ บี บี ซี ซี ดี ดี อี อี เอ ทั้งหมดเป็นความยาวที่เท่ากันทั้งหมด นะแล้วโจทย์ข้อนี้ถามว่าถ้ามันยาวเท่ากันหมดทุกอันเลยเนี่ย เอ บี ซี กลางกี่องศา เอ บี ซี คือตัวนี้นะครับ เอ บี ซี คือตัวนี้นี่มุมนี้ เนี่ยครับมุมเนี้ยกี่องศา จริงๆนะพี่พูดตรงๆนะครับ ไอ้โจทย์ข้อนี้ ไม่ยากหรอกครับ โจทย์ข้อนี้ง่ายมากถ้าเรารู้คุณสมบัติของวงกลมที่เป็นมุมในวงกลมนะครับ โจทย์ข้อนี้จะง่ายมากนะครับ คือโจทย์ข้อนี้มาถึงแต่ละคนเนี่ยจะไปมุ่งประเด็นว่าเราจะไปหามุมตรงนี้ก่อน นะครับโดยที่ มันนึกไม่ออกเลยว่าไอ้มุมมุมนี้จะได้เท่าไหร่ นะครับ คือเอาง่ายๆมันเหมือนเป็นดาวห้าแฉกที่มันมีเท่าๆกันทั้งหมด นะครับถ้างั้นฟังพี่ดีๆนะครับ โจทย์ข้อนี้ คุณสมบัติที่เขาให้มาว่าไอ้ความยาวของของคอร์ดแต่ละเส้นมันเท่ากันหมดเนี่ย เอาตรงๆนะครับ คือพี่กำลังจะมองเป็นมุม เป็นส่วนเป็นส่วนของความยาวเป็นส่วนของความยาวนะครับเป็นส่วนของความยาว โอเคนะถ้างั้นคือคุณสมบัติข้อนี้ครับสิ่งที่เกิดคือ ไอ้ความยาวของมันเนี่ยมันจะเป็นความยาวส่วนที่เท่ากันหมด มันเป็นยังไงคืออย่างนี้ครับพี่จะแบ่งความยาวส่วนตรงนี้ ส่วนของวงกลมนะคือส่วนนี้ครับ เนี่ยครับ เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ส่วนที่หนึ่ง โอเคนะเขาเรียกความยาวส่วนโค้งส่วนที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ความยาวส่วนโค้งส่วนถัดมาพี่มองตัวนี้นะพี่ให้ใช้สีคนละสีนะครับเพราะว่ามันจะได้เห็นชัดๆหน่อยตัวนี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นปะ โอเคไหม แล้วมันก็มีต่อนะครับเป็นความยาวส่วนโค้งอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนนี้ครับพี่สลับสีไปแล้วกันนะส่วนนี้พี่ทำให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็สลับไปจนครบเนี่ย มันจะได้เป็นส่วนโค้งที่เท่ากันทุกอัน ทุกอันเลย ข้อนี้นะถ้าเรารู้คุณสมบัติตัวนี้ครับ เพราะว่าเอาตรงๆความยาวคอร์ดที่ให้อะมันเป็นความยาวที่เท่ากัน แล้วถ้าเรามาทำมุมแบบนี้ครับ มันจะได้ความยาวของคอร์ดเนี่ยที่เท่าๆกันหมดเพราะดูจากรูปเนี่ยมันไม่ได้มีคอร์ดที่ซ้อนกัน มันเป็นคอร์ดที่ชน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 แล้วเกิดเป็นมุมทุกอันถ้างั้นสิ่งที่เกิดรูปนี้ครับจริงๆมันคือดาวห้าแฉกแบบสวยๆ หนึ่งดาว แต่ว่าโจทย์เนี่ยเขาพยายามทำให้มันเบี้ยว เพราะเขาไม่อยากให้เราเอาไม้ protractor หรือเอาอะไรไปวัดทาบลงไปแล้วจบเลย คือไม่งั้นมันก็ง่ายไปอะครับ ไม่งั้นหนูก็เอาไม้ protractor ทาบลงไปแล้วจบ เขาพยายามทำให้มันเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดแต่ในความหมายจริงๆคือมันเท่ากันหมด นะ ถ้างั้นถ้ามันเท่ากันเนี่ย มุมเนี้ยจะคิดยังไง อ่ะ พี่ใช้คุณสมบัติแบบนี้นะครับ พี่ขอทำแบบนี้นะ มองที่จุดศูนย์กลางวงกลมนะครับ มองที่จุดศูนย์กลางวงกลมนะ แล้วพี่สร้างมุมตรงนี้ขึ้นมาเพิ่ม คือมุมนี้ครับ มุมนี้ แต่ต้องอยู่บนส่วนโค้งนี้นะ อยู่บนส่วนโค้งนี้นะ อยู่บนส่วนโค้งตัวนี้นะครับ อยู่บนส่วนโค้งนี้นะ และคำถาม ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าพี่มาสร้างเป็นมุมตรงนี้บ้าง ที่อยู่บนส่วนโค้งเนี่ยครับ อย่างเงี้ยครับ พี่จะได้ออกมาแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยห้าอัน ถ้างั้นถ้าพี่วาดรูปใหม่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ จะประมาณนี้ วาดให้มันสวยๆนะ ประมาณนะ เท่าๆกันนะ พี่อาจจะแบ่งแล้วมันไม่เท่ากันเป๊ะนะครับ ประมาณนะ ประมาณนะ อย่างนี้ อ่า มันจะกลายเป็นชิ้นส่วนที่เหมือนพิซซ่าห้าชิ้น เข้าใจป่ะ พิซซ่าห้าชิ้น ถ้างั้นพี่มีคำถามนะครับ ถ้าพิซซ่าห้าชิ้นเนี่ย มุมนี้มุมเดียวอะเลขอะไร มุมนี้มุมเดียวอะเลขอะไร มันก็ไม่ยากนี่ หนูก็เอาสามร้อยหกสิบจับหารใคร จับหารห้าดิครับ ถูกไหม คำตอบที่ได้คือเจ็ดสิบสององศา เนี่ยครับคือเจ็ดสิบสอง แล้วเจ็ดสิบสองตอนนี้มันก็คือมุมนี้แหละครับ มุมนี้แหละครับ มุมนี้เลยเนี่ย มันคือเจ็ดสิบสององศาถูกไหม แล้วฟังนะ คุณสมบัติของวงกลมคือ ถ้าพี่มีมุมที่อยู่ตรงกลาง อ่า ขอพูดตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าพี่มีมุมที่อยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ กลางเท่าไหร่ก็ตาม แต่อยู่บนส่วนโค้งเส้นนี้นะครับ แล้วถ้าพี่มีมุมอีกมุมหนึ่งไปอยู่ชนขอบ ไม่ว่ามันจะเอียงไปไหนก็ได้ มันจะเอียงซ้าย เอียงขวา เอียงหน้า เอียงหลัง ไม่รู้แหละ มันเอียงทางไหนก็ได้ มุมตรงกลางกับมุมข้างบนเนี่ยครับ มันจะกลายเป็นสองเท่ากัน เช่น ถ้ามุมตรงนี้เจ็ดสิบสองเนี่ย มุมตรงนี้มันต้องได้สามสิบหก เพราะมันจะเป็นครึ่งหนึ่งหรือหนึ่งเท่า แต่มุมตรงกลางอ่ะที่อยู่บนโค้งเดียวกันจะกลายเป็นสองเท่า ถ้างั้นมันจะไปเจ็ดสิบสอง ถ้างั้นข้อนี้จบเลยครับ เพราะมุมตรงกลางพี่ได้เจ็ดสิบสอง ถ้างั้นตอนนี้ไอ้มุมนี้ครับที่พี่ต้องการเนี่ย มันก็คือครึ่งหนึ่งของเจ็ดสิบสอง คำตอบข้อนี้ก็เลยจบที่สามสิบหกไงครับ ข้อนี้จบแล้ว ข้อนี้คำตอบได้เลยครับ จากคุณสมบัติของวงกลม เป็นมุมที่เกิดในวงกลม แล้วเราใช้คุณสมบัติตัวนี้ครับ มาใช้ตอบคำถาม ตอบคำถามข้อนี้ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้คือ เราต้องรู้คุณสมบัติของมุมที่อยู่ในวงกลมก่อน ถ้าเราไม่รู้คุณสมบัติโจทย์ข้อนี้มันทำไม่ได้หรอกครับ เราจะไปคิดในใจว่ามันจะต้องเอาห้าไปหารแล้วได้เจ็ดสิบสองอย่างเดียวแล้วเราก็จะตอบเจ็ดสิบสองเป็นคำตอบข้อนี้เลยแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เจ็ดสิบสองเป็นมุมที่อยู่ตรงกลางแต่สิ่งที่เราต้องการเป็นมุมที่อยู่ขอบด้านบนที่ชนกับขอบของวงกลม ถ้างั้นมันจะเป็นแค่ครึ่งเดียวคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็นสามสิบหกองศา นะครับถ้างั้นแนวทางการคิดแบบนี้นะครับสามารถไปประยุกต์ได้กับโจทย์ข้ออื่นๆนะครับที่มีคุณสมบัติต่างๆให้มานะครับโอเคนะครับถ้างั้นข้อนี้ก็ฝากเอาไว้ให้นะครับ โอเคนะครับ